สวัสดีครับ ผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเหรียญที่ลูกค้านะครับเอามาขายหน้าร้านในวันนี้นะครับซึ่งนะครับผมก็ซื้อมานะครับซื้อมานะครับเพื่อที่จะเดี๋ยวลองดูนะฮะลองเอามาศึกษาดูแล้วก็เผื่อมีลูกค้าเขามีเหรียญอ่าเขามีแบบว่านะอยากได้หรืออะไรเนี่ยเผื่อจะขายได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมซื้อมาผมยังไม่รู้ผมจะขายได้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดใครมีเหรียญตามที่ผมรับซื้ออ่านะใครมีเหรียญตามที่ผมรับซื้อ สามารถติดต่อกันมาได้นะครับตามนะช่องทางนี้เลยนะครับนะก็ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่โทรศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม แล้วก็ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับมาเดี๋ยวจะมานะฮะอธิบายให้ฟังกันว่านะทำไมถึงซื้อมานะสำหรับสองเหรียญ สองเหรียญนี้คือผมเคยทำคลิปไปแล้วว่านะมันมีเหรียญที่ปะปนนะฮะออกไปใช้นะปะปนออกไปใช้นะครับซึ่งเป็นเหรียญนะซึ่งเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับเหรียญตัวเปล่านะครับไม่มีนะไม่มีการปั๊มอะไรลงไปนั่นเองครับนะฮะเหรียญตัวเปล่าไม่มีการปั๊มลงไปซึ่งนะเหรียญแบบนี้มันก็จะมีวิธีดูอย่าไม่ใช่ใครเฮ้ยนะใครจะเอาเหรียญไปเจียเจียขูดขูดหรืออะไรแล้วนะสามารถนะจะสามารถเอามาขายผมได้นะครับโอ้ยมันยากนะครับกว่าจะมาถึงขั้นนี้นะผ่านอะไรมาเยอะแยะนะครับนะวิธีดูเหรียญนี้อย่างหนึ่งก็คือนะเหรียญนี้มักจะหลุดออกไปใช้นะครับแล้วเวลาคนได้ไปก็เฮ้ยจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับนะความจริงเนี่ยเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับแล้วนะครับให้สังเกตนะสังเกตอย่างแรกก็คือ ขอบจะไม่มีเฟือง นะก็คือเมื่อไม่ได้ถูกนำไปปั๊มก็คือไม่นะไม่ได้เข้าไปในเครื่องนะครับไม่ได้เข้าเข้าไปในเครื่องที่เป็นนะรูปแบบเฟืองนะคือคือมันจะมีเครื่องที่แบบว่านะ ทำเฟืองก่อนแล้วก็จากนั้นก็ไปปั๊มอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งนะเหรียญนี้จะไม่มีก็เลยจะไม่มีเฟืองนะฮะอ่าไม่ได้ไม่ได้หลุดเข้าไปนะไม่ได้เข้าไปอ่าก็ที่ผมได้มาเหมือนจะมีร่องรอยแบบนะ ผ่านผ่านการเก็บรักษาไม่ดี <laughs> มีร่องรอยนะฮะมีมีร่องรอยขูดขีดเยอะแล้วก็ดูดูตรงขอบตรงขอบนี้จะนูนขึ้นมากกว่านะฮะจะนูนขึ้น จะนูนขึ้นขึ้นกว่าปกติอ่านะส่วนอันนี้ถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้มาเยอะแล้วนะผ่านการอ่ะผ่านการเก็บรักษามานานแล้วกันอ่ะนะครับคงไม่ได้ไปใช้หรอกแล้วจนสงสัยคงได้ดูคลิปของผมอ่ะก็เลยเอามาขายนะก็นะจะเห็นจะเห็นรอยนูนเล็กน้อยเนี่ยนะสองเหรียญนี้สภาพไม่ได้สวยนะผมซื้อมาก็เอาจริงผมซื้อมาเหรียญละสองร้อยเองเนี่ยสองร้อยเองเนี่ยขายก็คงได้สักประมาณสามร้อยนะเผื่อใครนะอยากเอาไปศึกษาว่าเหรียญเปล่านะครับเป็นอะไรยังไงนะอ่ะทีนี้มาดูเหรียญนี้ เหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้นะครับมีการเจอกันเยอะแล้วก็มีการถามผมเข้ามานะว่าเฮียรับซื้อหรือเปล่าเหรียญปั๊มไม่ติดนะผมเอาจริงนะผมไม่เคยได้ตัวอย่างของจริงมาศึกษาเลยนะผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเป็นการทำหรือปั๊มไม่ติดจริงๆ นะปั๊มไม่ติดจริงๆนะผมคิดอย่างนี้นะแล้วทีนี้นะผมก็เลยเอามาศึกษาดูนะครับนะผมเชื่อว่านะน่าจะเจอกันหลายคนนะน่าจะเจอกันหลายคนกันเหรียญแบบนี้นะฮะตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่นะมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดแล้วก็รู้ไหมว่าผมผมซื้อมาไม่ได้ไม่ได้หวังขายนะนะเอามาศึกษานะซึ่งเหรียญนี้นะครับก็พูดตรงๆว่าผมซื้อมาร้อยเดียวเองนะขอซื้อมาร้อยเดียวนะ เออนะไหนๆเขาก็เอามาขายแล้วนะอ่ะศึกษาหน่อยแล้วกันนะร้อยเดียวนะร้อยเดียวส่วนเหรียญนี้ เหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่นะมีการปั๊มพลาด ปั๊มพลาดนะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ย ไอ้เบี้ยวเล็กน้อยไหนในเฮียในเฮียรหัสปานันบอกว่านะเหรียญที่เบี้ยวเล็กน้อยไม่ซื้อไงนะคือเหรียญนี้นะนอกจากที่จะเบี้ยวเล็กน้อยแล้วนะเหรียญนี้ ไม่มีขอบเฟืองครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเกิดจากการผลิตผิดพลาดมันเกิดจากการผลิตผิดพลาดด้วยนะเหรียญนี้นะเกิดผลิตผิดพลาดแล้วหลุดออกมาใช้จริงและไม่มีไม่มีขอบเฟืองไม่มีขอบเฟืองนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นนะขอบเฟืองเนี่ยสามารถสามารถขูดได้ไม่ใช่เหรอนะคือความจริงอ่ะขอบเฟืองอ่ะถ้าคนจะทำมาขูดก็คงขูดได้อ่ะแต่ถ้าเกิดนะพูดถึงวงการพระในในวงการพระลือนะนะวงวงการพระเนี่ยนะเขาจะดูขอบออกนะเขาจะดูขอบออกว่าขอบแบบไหนนะตัวตัดนะเขาเรียกตัวตัดใช่ไหมขอบแบบไหนเป็นขอบแท้ขอบแบบไหนทำมาอะไรเนี่ยจะดูออกเหรียญนี้ผมก็เลยซื้อมาซื้อมาซึ่งซึ่งมาหน้าร้านมาหน้าร้านแล้วแล้วผมเอามาศึกษานะผมยังไม่รู้ว่าผมจะโดนหรือเปล่าหรือนะผมก็ไม่เคยเห็นนะถ้าเกิดความคิดผมผิดพลาดก็คือโดนปลอมไปนั่นแหละนะเหรียญนี้ผมซื้อมาร้อยเดียวอันนี้พูดจริงๆซื้อมาร้อยเดียวแต่ยังไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะถ้าโดนปลอมก็คือซื้อนะเหรียญหนึ่งบาทที่ทำมาในราคานะในราคานะฮะหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะแต่ผมพยายามดูนะผมคิดว่าไม่น่าจะปลอมนะไม่น่าจะปลอม เออนะไม่น่าจะปลอมก็เลยนะเอามานะทำออกมาให้ เออนะมันลองไม่ใช่ทำออกมานะลองซื้อมาเพื่อมาลองศึกษาดูแล้วกันนะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของการรับซื้อนะใครมีเหรียญที่นะผมประกาศรับซื้อหรือเหรียญแปลกหรืออะไรเนี่ยบางทีเราอาจจะลองมาตกลงกันได้นะนะผมยินดีรับซื้อจริงๆนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ